กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลง มื้อนี้ก็มาให้มาหน้าพี่น้องเอ้ย สังเกตห่วงข้าว มาเบิ่ง ห่วงข้าวพี่น้องเอ้ยแบะกินเสียหายเบิด ตาเสียดาย นี่นะนี่นะนี่นะ แบบนี้นี่คือแบะกินเด้อทุกคน แบะมาหาเลาะกินเบิด แถวนี่ทางหลังเขานี่ นี่ ตัวสีนี่ปกติมันสิห่วงมันสิโค้งๆเนาะนี่ ถ้าห่วงปกติมันสิเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ สิโค้งๆไปสิแต่ว่าแบะกินแล้วมันสิเป็นแบบนี้ แล้วมันก็กินเบิดเลยเนาะ มาเลาะเบิ่งข้าวไร่ข้าวนาที่ยังเหลือพี่น้อง กำลังเหลืองใกล้สิสุกเนาะ แต่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็เมื่อย เมื่อยนำ กินเบิดเลยแถวนี้นะ หั่นน่ะ นี่นี่ดึงหักลงเป็นเป็นป่ายเป็นป่ายนี่คือว่ามันกินเนาะ อันนี้คือแบะกินเด้อทุกคนหั่นเด้ มันผ่าล้มเข้าไปเบิดพู้น นี่แถวนี้ มันผ่ามันกิน หั่นน่ะเบิ่งห่วงมัน บ่ได้มีรวงเลยทุกคนหั่นเด้มันกัดกิน ให้เบิ่งใกล้ๆโอ้เห็นแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเมื่อยน้ำตาสิไหล เสียดายเสียดาย ข้าวงามงามพี่น้องเอ้ย ข้าวงามแฮงหั่นน่ะ หั่นน่ะบ่ได้มีหมาก พู้แถวป่ามันมีป่าดันแม่นน่ะมีมีห่วงมีงามพี่น้องเอ้ย ห่วงนี่โอ้ยบ่อยากเว้างามแฮง เฮาสิให้เบิ่งใกล้ๆหั่นน่ะห่วงมันแถวในฮะทุกคน ที่หนาบ่อยากเว้าเนาะ เกิน อันนั้นพี่น้องเอ้ย คันว่าแม่นสมมุติว่าอันนั้นนี่ สุดยอดเลยแหละผู้ห่วงมีแต่ห่วงใหญ่ๆงามแต่แบะบ่กินเนาะ ข้าวนี่ ยังหลายอยู่ทุกคนเลยโอ้ ยาวสุดฮอดพู้นแหละ เดี๋ยวเราสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งนำกัน เป็นอะไรมาสองคนกับเฒ่าแม่มาเบิ่งมาเผาข้าวนี่แหละทุกคนเลย นี่แถวนี้ แถวนี้คือแถวติดกับเดิน แถวติดกับเดินนี่มันสิมากินง่ายทุกคนเลย นี่ถ้าว่าห่วงมันบ่กินมันสิเป็นแบบนี้ ห่วงยาวๆใหญ่ๆพี่น้อง แต่มันกินกัดกินเบิดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง โอ้เสียดายพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ได้ ก็เลยมาเผา ห่วงข้าวนี่มีแต่ห่วงใหญ่ๆงาม โอ้ อุ้ยทุกต้นอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งนำกัน ข้าวไร่ข้าวนาที่ยังเหลือ พู้นเฒ่าแม่กะ แต่ว่าแถวใดมันบ่กินนี่หนาทึบ นี่ แถวที่ว่าแบะบ่กินนี่มีแต่ฮวงเต็มอยู่เลยข้าวงามอยู่ทุกคนเลย โอ้ ข้าวตัวนี้มันสิเป็นข้าว อัน เสื่องฮวงพี่น้องเอ้ยมีแต่ใบขึ้นมาซีบซาบอยู่แถวนี้ ตัวนี้สิเป็นข้าวปน โอ้เขียวกุ้ม นี่พี่น้อง แถวนี้คือมันบ่กินนี่ มันบ่ได้กินนี่ป๊อด ฮวง บ่อยากจะเว้าเลยทุกคนเลยโอ้ ฮวงใหญ่อุตูนโตนอยู่นี่เห็นฮอยกัดกินนี่ แม่นเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ มันสิกัดกินแบบนี้แหละ เทิง แบะเทิงเป็ดเทิงไก่พี่น้องเอ้ย สามปีเนาะสารพัด คันมันบ่กินเนี่ยสิบ่เหี่ยนเด้อพี่น้องแบบสิมันสิมีตัวหย่อนหย่อนหย่อนออกมาเนี่ยหย่อนออกมาแถวแคมนี่ อันนี้คือมันบ่ได้เลาะมากินฮอดทางในนี่ตัวนี้ แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันก็สิเข้ามากินแถวในนี่แหละทุกคน นี่ แถวนี้คือมันหกมันยังมันเข้ามาบ่ได้เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามากินพี่น้อง ฮวงข้าวนี่งามแฮงพี่น้องไปเลาะไปเบิ่งทางลุ่มพู้นทุกคน เฮาสิพาไปเบิ่ง ข้าวที่ยังเหลือเฮานี่ ยังเหลือ หลายเติบเลยพี่น้องกายครึ่งผู้บ่จัก อันนี้คือนาอีกธงหนึ่งเด้อพี่น้องที่ว่าเฮาเว้ากันหั้นแหละ คือนาอีกธงหนึ่งที่ว่าเฮาเว้ากันหั้นแหละนี่แถวนี้นี่ก็งามงามพี่น้อง เขียวกุ้มๆหมากข้าวนี่ถือว่าได้ฝนอยู่พี่น้อง เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่รอแต่ว่ามันสุก มันสุกมันเหลืองเนาะนี่เด้ แถวนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเด้ทุกคน ข้าวนาพู้ทางแม่เพิ่นเลาะอยู่ทางนั้นพู้น แต่ว่าบ่ไหวนำเป็ดทางนี้พี่น้องเอ้ย แถวนี้คือล้มระเนระนาดอันนี้คือว่าเป็ดและเห็ดนี่พี่น้อง แถวนี้สิเป็นเป็ดเด้อพี่น้องบ้าน แถวลุ่มเนาะ ข้าวนี่ก็มันก็สุดจะงามพี่น้องเอ้ย นี่ งามสุดเลย คักอีหลีนี่ ฮวงมันเบิ่งกัน โอ้มีแต่ฮวงใหญ่โอ้ เกี่ยวนี่ก็สิหนักคึกเด้อพี่น้องเอ้ย แถวนี้นี่ก็แม่นตัวนี้ พูทางนั้นกะ เนี่ยอันนั้นก็แม่นของเฮาคือกัน ตัวนี้ก็แม่น ตัวนั้นก็ไห่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพู ไห่บักใหญ่ๆนะ บ่แม่นไห่น้อยเนาะไห่ใหญ่พี่น้อง โอ้ โอกมาพี่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวบวยน่าจะเป็ด แถวนี้ ล้มแล้วนี่ระนาด เหยียบเบิด หักลงไปกบเป็นลำเป็นลำ กัดกินเบิดนี่แถวนี้ ล้มลงเป็น เป็นห่วงเป็นห่วงที่ว่ามัน ดึงลงมากิน แถวข้างคันนี่ สุดยอดสุดยอด นี่ นี่คือร่องรอยของแบ่ เขามาเหยียบกินพวก มุนเบิดเลยพวก โอ้สุดยอดเห็ดหมุนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เลย พากันมายิอานาพากันมาเผาพี่น้องเอ้ย พากันมาเผาพากันมาเบิ่ง แบ่หมู่หนึ่งเป็นสิบ คือแถวนี้นี่มันก็ดึงลงมากินหักขอร้อนคนเข็น ห่วงนี่บ่มีนะ บ่มีห่วงอะไรมันดึงลงมากิน ล้มลงเบิด แต่มันกิน เสียดายเนาะ เห็นแล้วก็เสียดาย
อันนี้มันก็สุกเลยล่ะเอ้ย
เริ่มจากชุกอะเป็ดกินเบิดทะลุม ทำแม่พี่น้อง
แม่เราว่าเกี่ยวอันนั้นแล้วแล้วมาเกี่ยวอันนี้นี่
อืม
เกี่ยวอันนี้ อันนั้นก็สุกแล้ว
อืม
อันนี้มันก็สุกเลยซ้ำนี่
ตัว ห่วงมันนี่มันจะใส มันยังอยากเขียวๆอยู่เนาะนี่ตัวนี้ ว่าปลาเมียนอีกจักทิศหนา
บ่คำว่าเฮาเกี่ยวเฮาเจาะแล้วหั่น จักสี่หามื้อมันเหลืองหมดเขา
ถ้าแม่มันก็มานำพี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียดายข้าวเนาะมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเห็นแล้วก็เสียดายตกใจพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตกใจเสียดายเสียดาย
เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
เป็นหมากข้าวแล้วก็มีแต่แนวมากินเนาะ ตะกี้ฮะเป็นข้าวเป็นข้าวต้น ข้าวอัน เขียวฮะก็มีแต่แนวมากิน ควายมากินบ่แบะมากินบ่เป็นหมากแล้วก็ยังแบะมากินอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เป็ดบาดนี่ อืมทุกคนเลย โอ้ยงามคักเนาะท่าแม่
แม่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย้
โอ ตัว
เห็นแล้วก็สะออน
สะออนแล้วก็เสียดายมันกินกัดกินกัดกินโอ้ เบิ่งพี่น้องหนาทึบมีแต่ห่วงเต็มตึบ แถวใดที่มันบกกัดนี่
เฮาอยากมาคอย เกี่ยวพี่น้องเอ้ย
ห่วงเต็มตึ๊บเลยโอ้
คอยเกี่ยวตั้งเขาเลย
อ๋อตะ คอมเมนต์ว่าบ่มีบ่มีหยังมากินนี่เนาะถ้าแม่ให้มันสุกคักๆให้มันสุกคักๆหมากมันแดงผู้ช่างเกี่ยว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ
หาหาต้นอาหารชุกแล้วตอน
้ ย โหให้นะกะยังหลายเลยทุกคนเลย บ่แม่นแต่ยังน้อยเลย
หนึ่งอันเบิ่งหนึ่ง
ตัวนี้
สองสาม
แล้วก็ตัวนั้น
สี่ห้า
เลียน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 ขึ้นมานี่นี่เลียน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 ขึ้นมานี่นี่ นี่
สาม
นี่นี่โค้งมานี่
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
แล้วก็ตัวนั้นทางเทิงพุ่น
สิบ เอ็ด อยู่ผูกอะโอ้ยประมาณเท่ากว่าไห้พี่น้องเอ้ย
อืม โหถ้าแม่เพิ่นนับเลยพี่น้อง ยังประมาณ
ไห้เป็นไห้ใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้น้อยเกี่ยวมดมือบ่แล้วผู้เดียวยายนี่
เฮาดำสองคนกับน้องสันติมือหนึ่งพี่น้องเอ้ยให้นี่ มือหนึ่งแล้ว
บ่าวตายผัดเจ็บมือพอเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โหแหน่เบิ่งห่วงมันพี่น้องเอ้ย
อื้อพวงมันอ่ะ
ห่วงมันนี่ปู๊ตะ ช่วยช่วยอยู่โอ้
คันจากเบิ่งคันจากเห็นคักเลยเบิ่งเอาในหูเด้อพี่น้อง <laughs> เขานี่
สุดยอด ห่วงมันอุตุตวนอยู่พี่น้องเอ้ย ห่วงหลาย ข้าวพันธุ์นี่เนาะทำไม
แม่นห่วงร้ายก็ห่วงใหญ่พี่น้องเอ้ย
หักแบะมากินโอ้ยเสียดาย
ทางหน้าก็ไก่กินได้จ้ะ
ฮะ
ทางหน้าก็ไก่กิน
ผู้ทางผู้บ่
ทางแคมป่าน่ะ
โอ้
ไก่กิน
โอ
มื้ออื่นนี่เกี่ยวอันนั้น
้ อืมอืม โอ้เสียดายเด้เนาะ เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเลาะขึ้นไปพูดแหละทั้งเทิงพูไปเบิ่งนำกันทุกคนเลย
เกี่ยวอันนั้นประมาณสองมื้อพู้นแหล้วจังสิแหละพี่น้อง
ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วแหละจะหน่อยก็สิได้พากันเมื่อเนาะ
แม่นมาเลาะเขาพี่น้องเอ้ย
สิได้พากันกลับเมื่อเฮือนเมื่อชานพี่น้องเอ้ย คือแถวนี้นี่ก็ป๊าดงามบักคักเออทุกคนเลย เขานี่ ถือว่าสุดยอดเนาะ
แม่นเมื่อก่อนนี่มาเหยียบไปเลย
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
มุน
ล่มระลึงระนึกเบิดแหละ
เมื่อก่อนนี่
ฮันน่ะ ย่องลงกินหมุนเมิด มีแต่หอยหอยแบะบ่แม่นหอยหยังดอกทุกคนเลยนี่แถวมันนี่นี่ กัดนี่เหียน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 นี่ ห่วงนี้เหียนเหียนเหียนน้อยๆนี่ ปกติมันบ่ได้เป็นอันนี้เลยพี่น้องนี่มันสิเป็นแบบสีนี่ ห่วงมันนี่มันสิหย่อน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 ไปสิอันนี้มันสีไปสิโอ้ยบ่แม่น มัน มีแนวมากินมัน นี่คือแถวนี้นี่ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยเขานี่
มันยังบ่ทันกินอะไรนี่มันยังบ่ทันโค
ยังบ่ทันมีตัวมากิน กินก็กินบ่ทันหลาย นะกำลังเริ่ม มันยังกินอยู่แถวเทิงผู้ โอ้ ตอนนี้ให้งามโอ้
ต้นนี้แห้งงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งโลด
เบิ่งหมากอันนะนะ
อื้อโต เพื่อนใกล้นี่เพิ่นว่าว่ามาเกี่ยวท้อนเขาก็เป็นปานเป็นปานอยู่เกี่ยวไว้ดีกว่าแปะกินหมดเลยเพิ่นว่า
ข้าวสุกแล้วตัวนี้ฮะ ทุกคนเลย โอ้
ตัวนี้แห้งงามคักพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่คันลงไปยืนในไหนานี่เพียง เพียงเอิกกูบ่จัก โอ้ อ๋อตัวเพียงเอิกพวกพี่น้อง หมากมันนี่เบิ่งนำกัน โอ้ โอ้ สุดยอดข้าวงามคักไป หักแถวหน้าแบะกินเบิดเลยแถวเทิงอะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่กวดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ อืมถ้าแม่เรามื้ออื่นนี่เกี่ยวในหนองเบิ่งนำกันพี่น้องนี่
เบิ่งว่าหาเหยียบเบิดเลย
มันกินเบิดเลย นี่ล่ะ หั่นน่ะห่วงนี่บ่ได้มีเลยแหละโอ้ มันเฮ็ดหมุนหมดแถวนี่โอ้ มันหย่องเนาะ
สิง้อเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้หาโอ้ยเมื่อย
เห็นแล้วก็น้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเฮ็ดเป็นข้าวเป็นน้ำมาแบบซี้ เสียเหือเสียแฮงเสียฝุ่นเสียผุย เสียน้ำมูกน้ำมันเสียทุนไปตั้งเท่าใดเนาะ บัดสุดท้ายมาผัดมาหมุนอุ้ยปุ้ยแบบซี้ เบิ่งนำกันทุกคนคันว่าเฮาว่าเอา ก็แบบซี้แหละ ป้า ห่วงมันหมุนหมด
หมุนไปครึ่งหนึ่งเลย
เสียดายเป็นเวิ้งบักใหญ่เด้พี่น้องโอ้แถวนี้ก็ แถวนี้ก็แม่นกินเบิด ป้าโอ้ หมดไปเลยขาดนี่ สืบไปนี่นี่ แม่นเบิด พู้ไปเบิ่งไร่นะกะ ไร่นะก็แม่นคือกัน
ปลากระไรให้นะ
ไร่นี่ก็ เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแถวแคมป์ มีแต่ห้องห้อยของแบะกินเบิด นี่ห้อยแบะนะพี่น้องบ่แม่นห้อยหยังเด้นี่นี่ นี่ คันว่าเฮาว่าเอานี่ อันนี้คือห้อยของแบะ บ่แม่นห้อยอย่างอื่น
อีหมอ ไปได้ไรนั่น
มีแต่แบะอย่างเดียวเลยนี่ฮะนี่แถวนี้นี่ ล่มระนึงระเนิด หมดเลย อืม อืมล่มระนึงระเนิดเบิดหมุนเบิดเลย อืมแถวนี้กินบางเบิด โอ้พี่น้องเอ้ยเสียดายเสียดาย ไปกันแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิได้พากันมาเกี่ยวมาหยังแหละเนาะ เนาะท่าแม่
แม่น
โอ้
เกี่ยวอะไรพี่น้องเอ้ยป้าเมียนก็ อีดูต้นสงสารตัวเองก็ได้อีดูต้นเขาก็พนันแบะกินแบะเหยียบพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วก็อุกใจพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็เสียดายโอ้ เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพอกันคลิปหน้าฝากเบิ่งฝากชมเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ลาไปก่อนพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี ข้าวไร่ข้าวนาก็งามอยู่แต่ว่าเสียดายมีแต่แนวมากินของเราแหละเนาะ